สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ สำหรับโครงการจัดซื้อเรือ Frigate รุ่นต่อไปที่กำลังดำเนินการในออสเตรเลีย มีบริษัทที่เข้าร่วมทั้งหมด ห้า แห่ง สุดท้ายแล้วเรือชั้น Mogami ของญี่ปุ่นและเรือ Meko A สองหนึ่งศูนย์ ของเยอรมนีได้รับการคัดเลือกเป็นผู้เข้ารอบสุดท้าย บริษัทที่ถูกคัดออกในครั้งนี้ได้แก่เรือชุนนำโอเชียน สี่พันสาม และเรือชั้นแดกูของเกาหลีใต้ และ alpha3000 ของสเปน ดังนั้นจากกระบวนการคัดเลือกเรือ Frigate ของออสเตรเลียเราสามารถเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของเรือโมกามิของญี่ปุ่น Meko A สองร้อย ของเยอรมนี ชุนนำโอเชียน สี่พันสาม ของเกาหลีใต้ และ alpha3000 ของสเปน คลิปนี้เราก็เลยจะมาดูวัตถุประสงค์และกระบวนการคัดเลือกเรือ Frigate ของออสเตรเลีย และวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของเรือเหล่านี้กันค่ะ ออสเตรเลียประกาศกลยุทธ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ว่าจะลงทุน สองร้อยเจ็ดสิบ พันล้านดอลลาร์ออสเตรเลียในช่วง สิบ ปี จนถึงปี สองพันสามสิบ เพื่อเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศหลังจากที่จีนเริ่มมีอิทธิพลขยายจากทะเลจีนใต้ไปยังภูมิภาคแปซิฟิกใต้ โดยเฉพาะหลังจากหมู่เกาะโซโลมอนตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสิบเก้า และสถาปนาความสัมพันธ์กับจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และรวมถึงการลงนามในข้อตกลงความมั่นคงกับกองทัพจีนในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง ทำให้ออสเตรเลียตกลงที่จะลงทุนในการเสริมกำลังทางทะเลอย่างมาก นอกจากนี้เพื่อเสริมกำลังทางทะเล ออสเตรเลียได้ใช้วิธีทำสัญญากับบริษัทต่างชาติ เพื่อสร้างความสามารถในการต่อเรือรบด้วยตนเอง โดยผลิตที่อู่ต่อเรือของออสเตรเลีย แต่ต้นทุนได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ได้รับการวิจารณ์ว่าคุณภาพแย่ที่สุดแต่ต้นทุนสูงที่สุดในโลก เดิมทีเรือ เอฟ หนึ่งร้อย Aegis ของสเปนราคาลำละประมาณ สี่ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อต่อที่ออสเตรเลีย สาม ลำ ราคากระโดดขึ้นไปลำละประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ เรือสเปนชั้นหวนคาร์ลอส หนึ่ง ราคาประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อต่อเป็นชั้นแคนเบอร์ราในออสเตรเลียกับราคาเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่า คือประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และเรือชั้นอันจากของเยอรมนีที่ผลิตเองก็มีราคาขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า เท่า นอกจากนี้เรือดำน้ำคอลินที่สร้างด้วยงบประมาณ สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ขาดคุณสมบัติความเงียบซึ่งถือเป็นหัวใจหลัก จนได้รับฉายาว่าห้องคอนเสิร์ต และได้ใช้งบประมาณเพิ่มอีก หกร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อปรับปรุง เรือพิฆาตอีจิสชั้นโฮบาร์ตถูกสร้างโดยผลิตบล็อกต่างๆจากอู่ต่อเรือหลายแห่ง และนำมาประกอบที่อู่ต่อเรือของรัฐ แต่เนื่องจากแต่ละอู่มีหน่วยการวัดเป็นนิ้วและเมตรที่แตกต่างกัน ทำให้เลยต้องทิ้งชิ้นส่วนเรือทั้งหมด โดยเฉพาะเรือฮันเตอร์ล่าช้ากว่ากำหนดทำให้งบประมาณเพิ่มเป็นลำละประมาณ สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ส่งผลให้รัฐบาลออสเตรเลียมอบหมายให้ทีมวิเคราะห์อิสระ ไอ เอ ที ซึ่งนำโดยนาวาเอกเกษียณของกองทัพเรือสหรัฐจัดโครงการใหม่โดยไม่คำนึงถึงกองทัพเรือของตน และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปีที่แล้ว ไอ เอ ที ได้แนะนำให้จัดแผนการต่อเรือใหม่ จึงปรับแผนจากเดิมที่จะต่อเรือพิฆาตโฮบาร์ตสามลำ และเรือ Frigate ฮันเตอร์เก้าลำ เป็นเรือโฮบาร์ตสามลำ และฮันเตอร์หกลำ และจะนำงบประมาณที่ประหยัดได้ไปลงทุนในโครงการเรือรบ Tier สอง จำนวน สิบเจ็ด ลำ เพื่อสนับสนุนเรือรบ Tier หนึ่ง แบบโฮบาร์ตและฮันเตอร์ ซึ่งนำไปสู่การเกิดขึ้นของโครงการ ซี สามพัน โครงการ ซี สามพัน มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเรือ Frigate อเนกประสงค์ที่สามารถโจมตีทางอากาศ ภาคพื้นดินและคุ้มกันได้ โดยจะสร้าง สาม ลำจากต่างประเทศและ แปด ลำในออสเตรเลีย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ทีมวิเคราะห์อิสระได้แนะนำแบบเรือ ห้า แบบจาก สี่ ประเทศ แบบเรือที่แนะนำประกอบด้วยเรือแดคูและชุนนำของเกาหลีใต้ Meko A สองร้อย จากเยอรมนี Mogami สามสิบ เอฟ เอฟ เอ็ม ของญี่ปุ่น และ alpha3000 ของสเปน เมื่อ แปด วันที่ผ่านมา Meko A สองหนึ่งศูนย์ ของเยอรมนีมีการดัดแปลงมาจาก เอ สองร้อย และ Mogami สามสิบ เอฟ เอฟ เอ็ม ของญี่ปุ่นได้รับการคัดเลือกเป็นผู้เข้ารอบสุดท้าย ดังนั้นเราจะมาดูเหตุผลที่ alpha3000 ของสเปนและเรือชุนนำของเกาหลีใต้ถูกคัดออก และทำไม Meko A สองร้อยสิบ ของเยอรมนีและ Mogami ของญี่ปุ่นได้รับการคัดเลือก หากกล่าวโดยสรุปสาเหตุที่ alpha3000 ของสเปนและเรือชุนนำของเกาหลีใต้ถูกคัดออก เนื่องจากไม่สามารถตอบสนองข้อกำหนดที่กองทัพออสเตรเลียต้องการได้ สำหรับ alpha3000 ของสเปนมีระวางขับน้ำเต็มที่ สามพันหกร้อย ตัน ซึ่งเป็นตัวเรือที่เล็กที่สุดและมีราคา หกร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นสองเท่าของเรือชุนนำของเกาหลีใต้ที่มีระวางขับน้ำ สี่พันสามร้อย ตัน และราคาประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งขาดความได้เปรียบในด้านราคานอกจากนี้กองทัพเรือออสเตรเลียต้องการเรือ Frigate ที่มีระยะการเดินเรือที่ไกล เนื่องจากต้องปฏิบัติการในทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเรือโมกามิมีระยะเดินเรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กิโลเมตร เรือ Meko A สองร้อย ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กิโลเมตร ในขณะที่ alpha3000 ประมาณ เก้าพันสองร้อย กิโลเมตร และเรือชุนนำอยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่สั้นที่สุด และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ถูกคัดออกจากการประมูลสำหรับเกาหลีใต้มีเป้าหมายคล้ายกับฝรั่งเศสในการพัฒนาระบบและอาวุธต่างๆด้วยตัวเอง เรือชุนนำของเกาหลีใต้พัฒนาระบบ วี แอล เอส และอาวุธเซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ใช้วัสดุแกลเลียมไนไตรด์แบบล่าสุดด้วยตนเอง จุดประสงค์ของการพัฒนาคือเพื่อป้องกันชายฝั่งจากเกาหลีเหนือ จึงไม่ได้เพิ่มระยะการเดินเรือ และความกว้างเพียง สิบสี่จุดแปด เมตร ก็เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในน่านน้ำชายฝั่งระบบโดยรวมประกอบด้วยเสาอากาศเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่รวมเข้ากับเสาหลักของเรือ เค วี แอล เอส สิบหก ช่องที่พัฒนาขึ้นเอง ปืนใหญ่ขนาด ห้า นิ้ว ตอร์ปิโดบูชาร์ที่พัฒนาขึ้นเอง ขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำแฮซุง ขีปนาวุธต่อต้านอากาศแฮกุง ขีปนาวุธต่อต้านพื้นดินแฮลง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส สอง ที่พัฒนาเอง และด่านฟ้าเฮลิคอปเตอร์พร้อมโรงเก็บ ระบบปล่อยขีปนาวุธ เค วี แอล เอส สอง รุ่นใหม่ที่มีขนาด ยี่สิบสี่ ช่องที่กำลังพัฒนาอยู่ในปัจจุบัน สามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง โดยสำหรับเรือชุนนำในอนาคตสามารถจัดพื้นที่เพื่อเปลี่ยนเป็น เค วี แอล เอส สอง ได้ และขณะนี้มีการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ ซี โอ ดี แอล โอ จี ซึ่งถือว่าปิดข้อได้เปรียบ ระบบ ซี โอ ดี แอล โอ จี เป็นวิธีที่เก็บไฟฟ้าที่ผลิตจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซล โดยใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนที่มีความเร็วต่ำ และใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊สที่ความเร็วสูง ข้อดีคือมีเสียงรบกวนน้อยทำให้สามารถตรวจจับเรือดำน้ำด้วยโซน่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยากต่อการถูกตรวจจับจากเรือดำน้ำจึงมีความอยู่รอดสูง แต่ระยะยิงของขีปนาวุธแฮกุงมีระยะเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งน้อยกว่าขีปนาวุธ อี เอส เอส เอ็ม ที่มีระยะยิง ห้าสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังขาดอุปกรณ์นำวิถี ไอ ซี ไอ ดับเบิลยู จากบริษัท Thales ที่สามารถนำวิถีขีปนาวุธ อี เอส เอส เอ็ม ได้ และไม่ได้รวมเข้ากับระบบการรบทำให้ไม่สามารถใช้ขีปนาวุธ อี เอส เอส เอ็ม ได้ ซึ่งถือเป็นจุดอ่อนที่ถูกชี้ให้เห็นปัจจุบันทราบว่าเกาหลีใต้กำลังพัฒนาขีปนาวุธแฮกุง สอง โดยขยายระยะยิงเป็น ห้าสิบ กิโลเมตร และกำลังพัฒนาขีปนาวุธที่มีระยะยิง หนึ่งร้อย กิโลเมตร อย่างไรก็ตามกำลังถูกวิจารณ์ในเกาหลีใต้ว่ามีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้ในระยะมากกว่า สามร้อย กิโลเมตร แต่กลับใช้ขีปนาวุธต่อต้านทางอากาศที่มีระยะยิงเพียง ยี่สิบ กิโลเมตรอย่างไรก็ตามกองทัพเรือเกาหลีใต้กำลังดำเนินโครงการพัฒนาเรือพิฆาตแบบ Aegis เค ดี ดี เอ็กซ์ ขนาด เจ็ดพัน ตันหรือมากกว่า และยืนยันว่าสำหรับเรือรักษาชายฝั่งนั้นสามารถได้รับการสนับสนุนจากระบบป้องกันภัยทางอากาศจากภาคพื้นดินได้ จึงไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด ในทางกลับกันเรือโมกามิได้รวมอุปกรณ์ ไอ ซี ไอ ดับเบิลยู ของบริษัท Thales เข้ากับระบบสงครามแล้ว จึงสามารถใช้ อี เอส เอส เอ็ม ได้ดังนั้นในโครงการ ซี สามพัน ของออสเตรเลียที่ต้องการใช้ระบบและอาวุธของสหรัฐอเมริกา ทำให้ปัญหาเรื่องระยะเวลาในการบูรณาการให้เข้ากับระบบอาวุธของสหรัฐ ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เรือของเกาหลีใต้ไม่ได้รับการคัดเลือก ในทางตรงกันข้ามเรือของญี่ปุ่นใช้ระบบปล่อยขีปนาวุธ เอ็ม เค สี่เอ็ด วี แอล เอส ของสหรัฐ ซึ่งสามารถใช้จรวด อี เอส เอส เอ็ม และระบบอาวุธของสหรัฐ จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้เข้ารอบสุดท้ายนอกจากนี้เรือชุนนำยังมีข้อเสียคือระบบอัตโนมัติยังไม่ครอบคลุมเนื่องจากเป็นเรื่องยากที่จะบรรจุฟังก์ชันต่างๆมากมายลงในตัวเรือที่มีขนาดเล็ก แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อดีคือสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิดในตัวเรือทำให้มีประสิทธิภาพคุ้มค่าต่อราคา ในการแข่งขันครั้งนี้หนึ่งในข้อเสียที่ถูกวิจารณ์คือความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยของลูกเรือไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพออสเตรเลียต้องการสำหรับการปฏิบัติการในระยะไกลในมหาสมุทรแปซิฟิก ปัญหาเรื่องความเป็นอยู่ของลูกเรือก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังถูกหยิบยกขึ้นมาในประเทศเกาหลีใต้เช่นกัน และคาดว่าเมื่อมีการพัฒนาเครื่องยิงแนวต้านรุ่นใหม่ เค วี แอล เอส สอง แล้วเสร็จในโครงการ Batch สี่ จะมีการเพิ่มระวางขึ้นเป็นเกินกว่า ห้าพันห้าร้อย ตัน ต่อไปเรามาดูเรือโมกามิของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะสำหรับเบื้องหลังของการพัฒนาเรือโมกามิของญี่ปุ่นนั้น ทางช่องได้เคยทำเรื่องนี้มาก่อนแล้ว เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูรุ่นที่นำเสนอต่อออสเตรเลียกันค่ะ รุ่นที่ญี่ปุ่นนำเสนอต่อออสเตรเลียในครั้งนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ เอ ดับเบิลยู ที่ขยายขนาดมาจากรุ่นเดิม มีระวางบรรทุกเต็มที่ หกพันสองร้อย ตัน ซึ่งถือว่ามีระวางบรรทุกมากที่สุดในบรรดาแบบเรือที่นำเสนอในโครงการเรือ Frigate ของออสเตรเลียครั้งนี้ จุดเด่นแรกของเรือโมกามิคือการใช้ระบบอัตโนมัติในตัวเรือขนาดใหญ่ ทำให้สามารถลดจำนวนลูกเรือลงเหลือ เก้าสิบ คน ซึ่งส่งผลให้สภาพความเป็นอยู่ของลูกเรือดีมาก และมีความสามารถในการขยายตัวที่ดีในอนาคต ญี่ปุ่นกำลังประสบปัญหาขาดแคลนกำลังพลในกองทัพ โดยเฉพาะกองทัพเรือซึ่งไม่สามารถสรรหาบุคลากรได้เพียงพอ จึงได้พยายามลดจำนวนบุคลากรผ่านการใช้ระบบอัตโนมัติ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการพักอาศัยของลูกเรือ เพื่อเพิ่มความพึงพอใจ ซึ่งแนวคิดเหล่านี้ได้ถูกนำมาใช้ในการออกแบบเรือชั้นโมกามิ นี่เป็นปัญหาที่กองทัพเรือออสเตรเลียกำลังประสบอยู่เช่นกัน ขณะนี้กองทัพเรือออสเตรเลียกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนกำลังพล จึงมุ่งเน้นการลดจำนวนบุคลากรผ่านการทำงานอัตโนมัติ และเนื่องจากต้องปฏิบัติการภารกิจระยะไกล และอยู่บนทะเลเป็นเวลานาน ความสะดวกสบายในการพักอาศัยของลูกเรือ จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญ นอกจากนี้กองทัพเรือญี่ปุ่นยังร้องขอให้เพิ่มระยะการเดินเรือ ในการพัฒนาเรือ Frigate ชั้นโมกามิ เพื่อเพิ่มการรับมือกับความขัดแย้งกับจีน ซึ่งตรงกับข้อกำหนดของโครงการเรือ Frigate ของออสเตรเลีย และสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของกองทัพเรือออสเตรเลียได้เป็นอย่างดี และจุดเด่นที่สองของเรือโมกามิก็คือเป็นเรือ Frigate แบบพหุภารกิจที่สามารถปฏิบัติภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำ ต่อต้านเรือผิวน้ำ ต่อต้านอากาศยาน และยังสามารถทำภารกิจสงครามทุ่นระเบิดได้ ติดตั้งระบบโซน่า โอ คิว คิว สิบเอ็ด สำหรับเพื่อปฏิบัติการสงครามทุ่นระเบิด และที่ท้ายเรือมีอุปกรณ์สำหรับวางทุ่นระเบิดพร้อมด้วยโดรนใต้น้ำ ยู ยู วี เพื่อสำรวจทุ่นระเบิดและเรือไร้คนขับ ยู เอส วี สำหรับกำจัดทุ่นระเบิด ซึ่งถือว่าเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับเรือ Frigate อื่นๆ นอกจากนี้ยังมีขนาดตัวเรือที่ใหญ่ทำให้สามารถใช้โซน่าแบบ Passive และ Active ได้ทั้งสองแบบ และได้นำการออกแบบโครงสร้างตัวเรือแบบ Stealth มาใช้ทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบ Stealth ที่ดีที่สุดในบรรดาเรือที่ถูกนำเสนอ เรือโมกามิยังได้รับการประเมินว่ามีสมรรถนะ stealth ที่ดีที่สุดในบรรดาเรือ Frigate ที่เสนอ โดยใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ ด้วยวัสดุแกเนียมไนไตรด์ล่าสุด และเสาอากาศยูนิคอร์นที่รวมเซ็นเซอร์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ สาม มร้อยหกสิบ องศาที่สามารถตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดของเรือในที่เดียว และใช้ระบบโซน่ามัลติสตาติกซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการต่อต้านกับเรือดำน้ำ ระบบโซน่าแบบมัลติสตาติกนั้นแตกต่างจากระบบโซน่าแบบเดิมที่รับฟังเสียงเฉพาะเสียงสะท้อนมาจากคลื่นเสียงที่ตัวเองส่งออกไปเท่านั้น ระบบโซน่าแบบหลายสถานีสามารถรับฟังเสียงสะท้อนกลับมาจากเรือรบจากฝั่งเดียวกันลำอื่นๆ และเรือตรวจการใต้น้ำ ทำให้สามารถตรวจจับตำแหน่งเรือดำน้ำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น การต่อต้านกับเรือดำน้ำมักจะดำเนินการเป็นกลุ่มร่วมกับเรือผิวน้ำหลายประเภทและเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำ ดังนั้นวิธีแบบมีหลายสถานีกับแบบดั้งเดิมจึงมีความแตกต่างกันอย่างมากในการปฏิบัติการสงครามต่อต้านเรือดำน้ำ ซึ่งเรือโมกามิได้เปรียบในส่วนนี้ เมื่อพิจารณาถึงอาวุธที่ติดตั้ง เช่นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน อี เอส เอส เอ็ม ที่มีระยะยิง ห้าสิบ กิโลเมตร ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแบบ ยี่สิบสาม ที่มีระยะยิง หกสิบ กิโลเมตร และขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำแบบ สิบเจ็ด ที่มีระยะยิง สี่ร้อย กิโลเมตร จึงอาจกล่าวได้ว่าเรือลำนี้ควรจะเรียกว่าเรือพิฆาตมากกว่าเรือ Frigate กล่าวคือเรือโมกามิถือเป็นแบบจำลองที่ดีเยี่ยมที่สุดในหลายๆด้านสำหรับโครงการเรือ Frigate ของออสเตรเลียแต่ข้อเสียของเรือโมกามิก็คือการใช้ระบบขับเคลื่อนแบบโคด็อก โคด็อกเป็นระบบที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและเครื่องยนต์กังหันแก๊สร่วมกัน โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเมื่อแล่นด้วยความเร็วต่ำและใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบกังหันแก๊สร่วมกันเมื่อแล่นด้วยความเร็วสูง วิธีนี้เป็นการใช้เครื่องยนต์สองเครื่องที่มีความเร็วรอบและกำลังการผลิตแตกต่างกัน ซึ่งทราบกันว่ามีปัญหาหลักเกี่ยวกับเรื่องเสียงรบกวน การสั่นและการชำรุดเสียหายจากการสึกหรอในความเป็นจริงเรือ Frigate ของเยอรมันในระดับแซกซอนและเบอร์เดเบิร์ดกำลังประสบปัญหาด้านเสียงรบกวน การสั่นและความเสียหายบ่อยครั้ง สำหรับเกาหลีใต้ทราบว่าได้เปลี่ยนระบบการขับเคลื่อนหลังจากประสบปัญหามากมายในเรือรบที่ใช้ระบบโคด็อก เรือโมกามิเองก็ประสบปัญหาเรื่องเสียงรบกวนและการสั่นในรุ่นแรกและได้รับการออกแบบใหม่เพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นราคาของเรือยังไม่ทราบแน่ชัดแต่คาดว่าราคาของเรือโมกามิที่เสนอให้กับออสเตรเลียจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ต่อไปคือเรือมิโค เอ สองร้อยสิบ ของเยอรมนี เยอรมนีได้เสนอมิโค เอ สองร้อยสิบ โดย เอ สองร้อย มีระวางขับน้ำที่ สามพันเจ็ดร้อย ตัน ในขณะที่ เอ สองร้อยสิบ มีระวางขับน้ำอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ตัน ขนาดที่เพิ่มขึ้นและติดตั้ง เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด สามสิบสอง ช่อง และได้เสนอติดตั้งระบบเรดาร์ ซี อี เอ เอฟ เอ อาร์ ที่พัฒนาโดยออสเตรเลียและโซนาเรือมิโคของเยอรมนีผลิตในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และขายไปแล้วมากกว่า หกสิบเอ็ด ลำใน สิบเจ็ด ประเทศ มีข้อดีคือมีมาตรฐานและการทำโมดูลที่ดีมาก สามารถเปลี่ยนอาวุธ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์ได้ง่ายตามความต้องการของประเทศผู้ซื้อ คุณลักษณะเด่นที่สุดของเรือมิโคคือการใช้ระบบขับเคลื่อน ซี โอ ดี เอ จี ดับเบิลยู เอ อาร์ พี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ความเร็วต่ำและใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊สและวอเตอร์เจ็ตที่ความเร็วสูง ทำให้มีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงสูงและเพิ่มระยะในการเดินเรือได้มาก ระบบอาวุธประกอบด้วยปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มอมอ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ เอ็ม เอ็ม สี่สิบ Exocet Block สาม วี เอส แอล จำนวน สามสิบสอง ช่อง และตอร์ปิโด เอ็ม ยู เก้าสิบ อย่างไรก็ตามราคาของ Miko A สองร้อย อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ดังนั้นราคาของ Miko A สองร้อยสิบ น่าจะสูงกว่านี้ และคาดว่าจะเป็นหนึ่งในสองรุ่นที่ราคาแพงที่สุดในบรรดาโมเดลที่นำเสนอสำหรับโครงการเรือของออสเตรเลีย ควบคู่กับ Alpha สามพัน ของสเปน แล้วทำไมออสเตรเลียถึงเลือก Miko A สองร้อยสิบ เป็นหนึ่งในแบบสุดท้าย เนื่องจากเรือ Frigate ของออสเตรเลียอันถูกสร้างบนพื้นฐานของ Miko A สองร้อย ดังนั้นออสเตรเลียจึงมีประสบการณ์ทำการธุรกิจกับเยอรมนีมาก่อน และชุดเรือมิโคของเยอรมนีมีชื่อเสียงในเรื่องการทำโมดูล ทำให้ประเทศที่ไม่มีประสบการณ์การต่อเรือ สามารถเรียนรู้เทคโนโลยีการต่อเรือผ่านโมดูลต่างๆ ในทางกลับกันญี่ปุ่นไม่มีประสบการณ์การต่อเรือในต่างประเทศ ดังนั้นจากมุมมองของออสเตรเลีย พวกเขาจึงเลือกทั้งญี่ปุ่นและเยอรมนีโดยพิจารณาจากระยะทางในการเดินเรือและความสามารถในการต่อเรือภายในประเทศ อย่างไรก็ตามยังมีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับความสำเร็จของโครงการ เนื่องจากปัญหาต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากการต่อเรือภายในประเทศ หากประเมินแบบจำลองเรือที่เข้าร่วมโครงการ ซี สามพัน ของออสเตรเลีย ทุกโมเดลมีสมรรถนะขั้นพื้นฐานที่ดีตามข้อเสนอ Alpha สามพัน สี่พัน ของสเปนและ Miko A สองร้อย ของเยอรมนี มีข้อเสียคือราคาแพง Miko A สองร้อย เป็นโมเดลที่ได้รับการพิสูจน์มาเป็นเวลานานจากหลายประเทศ และมีประสบการณ์การผลิตในต่างประเทศมากที่สุด จึงมีข้อดึงดูดสำหรับประเทศที่ต้องการเรียนรู้ความสามารถในการต่อเรือผ่านการผลิตภายในประเทศ ในทางกลับกันเรือของเกาหลีใต้มีประสิทธิภาพคุ้มค่ากับราคามากที่สุดสำหรับการป้องกันชายฝั่ง เรือโมกามิของญี่ปุ่นได้รับการประเมินว่ามีการใช้แบบอัตโนมัติ การออกแบบสเตลและสมรรถนะโดยรวมดีที่สุด วันนี้เราได้มาสำรวจข้อดีและข้อเสียของเรือ Alpha สามพัน ของสเปน Miko A สองร้อย ของเยอรมนี เรือชุดนำของเกาหลีใต้และเรือโมกามิของญี่ปุ่น ที่เข้าร่วมโครงการจัดซื้อเรือ Frigate ของออสเตรเลียกันแล้ว และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรือทั้งสี่รุ่นนี้ เขียนคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ กดหัวใจ สมัครสมาชิก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ